แรกโทรไปคนเหนือเหมือนกัน คือเรื่องของเรื่องเนี่ยวันก่อนรถกับข้าวมา แล้วเขาก็มายืนซื้อกับข้าวเขาบอกพี่หนูไม่รู้เป็นไรขาชามือชาหมดเลยเอาจริงๆเหรอบอกจริงแล้วเธอเป็นไขมันเบาหวานความดันอะไรไหมบอกไม่เป็นเฮ้ยแต่ว่ากาแฟของพี่เนี่ยแก้เวียนหัวปวดหัวบ้านหมุนหน้าวูบปวดอะไรว่าเขาไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่วิ่งไปเอากาแฟก่อนวิ่งเอากาแฟ3 ซองใช่ไหมแล้วก็ขอเบอร์โทรเขาไว้แล้วทีนี้เมื่อกี้ก็ไปค้นหาเมื่อกี้ก็เลยโทรไปก็เลยพูดเหนือก็เลยบอกว่าน้องกาแฟกินไงเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยตอนนี้พี่มาเจอธุรกิจดีมากเลยนะจะทำรายได้ให้เรามหาศาลเลยแต่น้องว่างไหมน้องจะมากับพี่ไหมเขาบอกพี่เดี๋ยวพี่กลับมาบ้านค่อยคุยกันนะ <laughs> จบเลยนะคนนี้นะเออจบเลยแล้วคนที่สอง
ได้แล้วได้นัดละได้นัดละ
นี่ก็คือน้องวาน้องวาเนี่ยเป็นเพื่อนกันเขาก็งงน้องวาสวัสดีค่ะทำอะไรอยู่คะเออพี่หนูกำลังว่างอยู่คุยได้ไหมเขาบอกได้งั้นพี่ขอเวลานิดนึงนะพอดีพี่อยากไปเจอธุรกิจตัวหนึ่งน่าจะทำเงินให้เราได้แบบดีมากอะแต่พี่จะพูดตรงนี้มันไม่สะดวกเดี๋ยวพี่จะแวะไปหาน้องวาแป๊บหนึ่งนะแต่ว่าคุยกันได้ไม่นานได้คุยแป๊บเดียวแล้วพี่จะเอาคนที่เก่งสามารถที่จะบอกให้น้องวาเข้าใจว่ารายได้เนี่ยมันมาจากไหนได้จริงๆพี่จะพาไปนะเขาก็บอกว่าค่ะค่ะพี่งั้นเดี๋ยวหนูติดธุระหนูขายของก่อนนะ <laughs> ขอบคุณนะคะ